แนะนำสกินแคร์ดูแลฝ้าเคสผิวบางแพ้สารก็เอาอยู่ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวเด็ดๆกันเลยที่ช่วยในเรื่องของฝ้าเห็นผลปลอดภัยไร้สารค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องฝ้าเรื่องผิวก็ฝากไว้ได้เช่นกันค่ะ มาเลยนะคะ คนที่เป็นฝ้าเนี่ยเราก็กลุ้มใจมากๆ เราก็มีลูกค้าหลายๆเคสที่ปรึกษาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ไปเคยใช้พวกครีมมีสาร ผิวบาง แสบแดง แพ้สารมา หรือหลังทำเลเซอร์ ผิวไม่ได้ดีอย่างตอนแรกๆที่ทำ เพราะไปโดนแดดมาบ้าง หรือว่าดูแลไม่ดีพอนะคะ ฝ้ากลับขึ้นมาเต็มใบหน้า เคสเหล่านี้จะทำอย่างไรบ้าง วันนี้เราอยากแนะนำตัวสกินแคร์ที่ดูแลฝ้าอย่างเห็นผลปลอดภัยค่ะ มาเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นเคสที่แพ้สารมาผิวบางด้วยระคายเคืองอยู่ตอนนี้ อย่างแรกเลยนะคะ งดใช้ทุกสิ่งค่ะ เกดอยากจะให้พักผิวหน้าก่อน ก่อนจะเริ่มตัวดีๆ หรือว่าสกินแคร์ที่ใช่นะคะ ผิวหน้าคุณต้องแข็งแรงก่อน ก็คืองดตัวที่ครีมแรงกัดลอกต่างๆ งดหมดเลย พักหน้าประมาณ เจ็ด วันเพื่อดูก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการแสบผิวแล้ว สิวไม่ขึ้น ผื่นไม่ขึ้น หน้าไม่เห่อแดง อันนี้ก็เริ่มใช้ตัวที่ปลอดภัยไร้สารได้เลยอย่างที่สองนะคะ ช่วงที่คุณพักผิวหน้า อย่าเมคอัพค่ะ ไม่ต้องเมคอัพ ไม่ต้องไปขัดไปพอกไปมาร์คใดทั้งสิ้น อะไรที่ใครบอกว่าดีไม่ต้องมาทำนะคะ ช่วงนี้เพราะเราพักผิวหน้า พักคือพักจริงๆ ไม่ต้องทาอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยสามค่ะ ก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องเตรียมให้พร้อมด้วย เพราะเนื่องจากว่าข้างนอกเนี่ยเห็นละฝ้าก็ไม่ดีหน้าก็พัง ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องรุมเร้าไปหมดอย่างน้อยๆเนี่ยความเครียดเรามีเนาะทำให้เรานอนไม่หลับก็จะกระตุ้นให้ฝ้ามันเพิ่มขึ้น เราเตรียมร่างกายให้พร้อมก็คือดูแลเลย ทั้งเรื่องของการนอนหลับลดความเครียด ไม่ต้องเครียด เราต้องบอกว่าผิวเราเป็นได้ มันก็ย่อมจะต้องหาวิธีได้ ทางออกต้องมีปลายทางต้องมีแสงเนาะ มีแสงอยู่ปลายอุโมงค์ เราต้องมีความหวังค่ะ ตั้งความหวังดูแลกันใหม่ อย่างเห็นผลแล้วก็ไม่เอาแล้วตัวที่ไปกัดลอกทำให้ผิวบางเนี่ยต้องเลิกใช้อ่าแล้วเริ่มอะไรบ้าง สามชิ้นนี้นะคะ ถ้าคุณเลิกละในเรื่องของครีมมีสารหยุดใช้ไปแล้ว จะเริ่มการดูแลใหม่ เกดแนะนำเลย สามชิ้นนี้ต้องมีค่ะ ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวเซรั่ม ตัวนี้ถือเป็นตัวบำรุงที่เราต้องมีเลย เป็นตัวตอบโจทย์ในเรื่องของฝ้า ถ้าฝ้ามีอยู่ แต่ไม่มีตัวที่ไปช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ามันก็จะจางช้าตัวเซรั่มตัวนี้เราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นฝ้าผิวแพ้สาร ผิวบาง แล้วก็ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ถ้าตอนนี้มีอาการอยู่คือผิวแห้งด้วย ทาครีมทาแป้งไม่ติดเลย แล้วก็ริ้วรอยเห็นเป็นเส้นๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะไปสากหน้าไปหมด ให้เริ่มเลยตัวบำรุงตัวนี้จะไปลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย สารสกัดเราก็คือเป็นธรรมชาติค่ะ และยังช่วยเติมน้ำให้ผิวให้กักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ดูแลฝ้าไปด้วยผิวจะได้ไม่แห้งด้วยนะคะ ตัวนี้พอเราผิวดีขึ้น ผิวไม่แห้ง การทาครีมรับสารสกัดพวกนี้ก็จะเต็มที่ รวมไปถึงก็ยังมีตัวลดริ้วรอยด้วยไฮยาลูรอน ตัว Wrinkle Fill และยังมีอะลาโทอินที่เป็นตัวฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า นะคะ ตัวนี้ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน และทำให้ผิวหน้าแข็งแรง เพิ่มความชุ่มชื้น ส่วนตัวลดฝ้าที่บอกว่าเป็นธรรมชาติเลยก็คือสารสกัดชะเอมเทศ กลีซีนซอจาจากถั่วเหลือง หรือว่าจะเป็นอัลฟาอะบูตินนะคะ จากพืช อ่า อันนี้ก็บอกว่าดีมากๆ ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ โดยเซรั่มตัวนี้เราใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นให้ cleansing หน้าก่อน อ่า ก็คือใช้ cleansing ล้างเมคอัพต่างๆออกก่อน แล้วก็ทาเซรั่มทั่วไปหน้ารอบแรก รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระตัวกันแดดที่แนะนำนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวเนี้ยเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส รองพื้นเกรดพรีเมียมด้วย อ่า ปรุงจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันอัลมอนด์ shea butter วิตามิน บี สาม ค่ะทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นเข้าได้ทุกสีผิว ไม่ต้องเสียเวลาเทียบสีแล้วนะคะ ทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะเนียนมากๆ ขนาดใหญ่บึ้มร้อยกรัมค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว คนที่มีผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอยู่ก็ใช้ได้นะคะ นี่เลยเทียบให้ดูใหญ่มากเลยเท่าหน้าเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านางคำจาก KETHY ทักเข้ามา